สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูจ๊ะจ๋าชโลธรอินทิปีก วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดคืออะไร ยังไม่รู้กันใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ครูมีกิจกรรมให้เราได้ทำกันค่ะ ก็คือ Brain Gym นักเรียนทราบไหมคะว่า Brain Gym คืออะไร Brain Gym คือกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ที่ทำให้สมองทั้งสองซีกของเรานี้ทำงานประสานกัน กิจกรรม Brain Gym ท่าที่ครูจะนำมาเสนอวันนี้นะคะ ก็คือท่าจีบ L นั่นเองค่ะ นักเรียนยกมือขึ้นมาสองข้าง ข้างหนึ่งทำจีบ อีกข้างหนึ่งทำเป็นตัว L สลับสลับกันไปมาค่ะนักเรียน ครูจะนับเป็นเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ ทำไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะทุกคน นักเรียนนะคะก็พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว ดังนั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ คือคำประพันธ์ที่มี สิบเอ็ด คำนั่นเองค่ะ ในหนึ่งบาทแบ่งเป็นสองวรรค วรรคหน้าห้าคำและวรรคหลังหกคำนั่นเองค่ะ หนึ่งบทนะคะมีสองบาท เรียกว่าบาทเอกและบาทโทนั่นเองค่ะ อ่า เราก็จะมาดูฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองบท อ่า นักเรียนทราบไหมคะว่ามีกี่บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่บาทใช่ไหมคะนักเรียน และในแต่ละบาทนะคะ ก็จะมี สิบเอ็ด คำเท่านั้น อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สี่เนี่ยนะคะ จะเป็นคำที่ใช้เป็นคำสัมผัสระหว่างบทนั่นเองค่ะ โดยคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะนักเรียน เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่กล้าจะบอกเธอ มัวแต่เพ้อละเมอฝัน เหมือนใกล้แต่ไกลกัน เพียงโหลกั้น ฉันและเธอ อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองนั่นเองค่ะ ก็คือคำว่าเธอและเพ้อ คำว่าฝัน สัมผัสกับคำว่ากัน ในวรรคที่สามค่ะ อย่างที่นักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะว่าเป็นความรักระหว่างใครกับใคร เพียงโหลกั้น ฉันและเธอ ความรักระหว่างปลากัดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงๆริมขอบฟ้า สาดแสงแรงเจิดจ้า ร้อนอู้อ้าจริงๆเชียว คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามดูค่อนข้างยากหน่อยครูก็เลยแบ่งวรรคมาให้นะคะ อ่านไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่อยๆมาร้อนๆทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำคำหนึ่งหน้าเจ้าตาตรู เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย ที่นักเรียนเห็นนะคะก็จะต่างกับบทเมื่อกี้ก็คือในตัวอย่างนี้เรามีทั้งหมดสองบท นักเรียนก็จะเห็นสัมผัสระหว่างบทที่แตกต่างออกมา ก็คือคำว่าตรูและคำว่าหมู่นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำกิจกรรมจับคู่สัมผัสสระกันก่อนค่ะ นักเรียนทราบไหมคะคำว่ากลัวสัมผัสกับคำว่าอะไร กลัวสัมผัสคำว่ามัว ถูกต้องค่ะ คำว่าตอสัมผัสกับคำว่า รอค่ะ คำว่าขาสัมผัสกับคำว่าปลานั่นเองค่ะ ปูสัมผัสกับ ฟู ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดจากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด ในเรื่องอาหารที่ชอบรับประทานจำนวนสองบทค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ครูขอทบทวนความรู้ให้กับนักเรียน สักเล็กน้อยนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ด คือคำประพันธ์ที่มีจำนวนคำสิบเอ็ด คำนั่นเองค่ะ ในหนึ่งบาทแบ่งเป็นสองวรรควรรคหน้าห้าคำและวรรคหลังหกคำค่ะ ในหนึ่งบทมีสองบาท เรียกว่าบาทเอกและบาทโท มีสัมผัสระหว่างบทคือคำสุดท้ายของวรรคที่สี่สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ และสนุกสนานไปกับการเรียนรู้นะคะ บ๊ายบายค่ะ